สูงพอดีแต้แม่มันแทนเป็นมันคือตัวใหญ่ตัวน้อยต้องไเอาแอดสตความนะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้เข้าเส้นำกันต้มไก่มีไก่มีกุ้งพ่อแม่พี่น้องมามาเข้ามากินน้ำกันเอฟซีที่เป็นกันเลงเด้อญาติพี่น้องเอฟซีกันจะพบผู้อื่นผู้ไก่เป็นน้าเป็นน้องเป็นพี่เป็นป้าเป็นลูงกันเนาะ ทายพี่น้องเึิขึ้นในี่เนะกิ้นยังอยู่ยัง,ง,งมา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 เอฟซีหนาวเลยพี่น้องสบายดีสบายดีพี่น้องมากีข่าวเช้าน้ำกันวันอาทิตย์พี่น้องมีต้มไก่มีพัดกุ้งมีพัดพัดมีไก่ันปิ่งไก่ย่างไก่อบซื้อมาต,ตลาดอันไก่ นี e <ừ. S 1> ่ตรงไก่แต่เมื่อนันเนี่ยมากินอีกเพราะว่ามันโอ้ยของของคนมากแล้อันนี้คนมากอีดีอยู่หรอใช่ลงมือหนาวมาไปยังเอาเลยเอาเลยเขาเศร้าแล้วมืาอนี้วันอาทิตย์อปียังเดิมน้ําอนน้ำหมอกแห้งแห้งน้ำหมอกแห้งร้ายพี่น้องแต่น้ําอะไรใจนอนกระเด็นอะไรนี้มันเด็ดกระล้างมีเดือดแหลงออกมาแจ็คโมงอะไวนี้เก่าโมงแล้วยังหนาวในเฮือนในสีหนาวหนอกสิบวนหนาวหรอก เขาก็เริเ่มทำงานต่อได้บัครีนเดินบ้านของอพ่อแม่แทับอยู่กับขวากินพักละนี่น,นะจีครีนชวนก่อนมานี่นะติตามเหมือนเด้อพี่น้องเด้อคิดครีนชวนวเอาโยออกไปครีนนันต้นนั้นเชรีเบรอนอันตนน้นบูดูแวรีบลเบวรี ขอโทษขอโทษพี่น้องแบล็คเบดร์ีอ่มันได้พยวกวงกรรมไปว่าในชวนในชวนเนี่ยครีนออกก่อนวาบ์มม่อขอโทษแปลพอแม่พี่น้องเลยเอากระจุกกระเจ็บไปนี่แหละไปช้อชากันเด้อพี่น้องเด้อใจดีบุกิชที่เอาสันจร์ะขอเงินไหนบอพ์่นะป้าขอได้ กินพอร์บรายกาันน่องพอสรอยได้กับสรอยกันพ่อแม่ไปนอ่องอืมจะกินแต่พักพี่นอ้องเงินห้างเนเงินอันนี้ห้างเนี่ <c oughs> ยกัน,นกพแ่แม่ไปน้องน่องผ่านกันก่อนพ่อแม่ไปน้องยังว่ากันยังไดเห็นกันพ่อได้กินขนมก็ต้มน่อง

ก็อ่ตทงแก่เนี่ยชุดหน่อเน่ยมัมกมกักมัดโอ้วทันเนี่ยล่างบัทงหอกก็ได้เนี่ยดักอันฮดบักัทงหอกตัดกันไว้ดีกว่าสร้างกันเป็นวะเนี่ยแหละไปพุ่นกินปลาเมื่อพี่กินข้าวตัว่าไปนอกไมอยา,ามถ้ามันนอกกินเบียร์แล้วไป ยามเมืงเรากินปลาต้อนป่าล <ain> ี่มีอ mm ีกบอปลาต้อนป่าลี่กันกันต่งบ้านป่าก็เห็นนะก็มีอ่ะต่างบ้านมาหากินตามพว้นตามห้องนะตามน้อง กินยังก็ได้พี่ดอกบัวได้บัวได้อันกำหนดเรื่องการกินมีได้บ่ามีบรว่ได้เป็นกำหนดแบบนั้นกินได้ยังก็กินไปได้แกงหน่อไม้เนี่ยชุบจอดแด่หมากแกงหน่อไม้กินหอยกินปูนี่แนละอาหารบ้าน้องไปเยี่ยมพี่น้องกับพี่แม่จะกินลูลาพี่น้องพากินยังกิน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 กับมันนี่คือแบบ ไต่บอม,นมนเนี่ยพี่น้องตัวน,นกเบิ่งมันมาชุมต้นคิ้วนี่ยเบิ่งบินเนี่ยเข้าในต้นคิ้วเบิ้งลายตัวหางมันมีอยู่ห่างได้ไต<ซ>่อไไบอมนะพี่น้องมันเย็นยัน,ยนไอยันเป็นไอไม่อยากเป็นไอขนหอยถึงไอถึงเย็นนิดหนึง่งบุตรหลาน ผมกขอบใจเอฟซีติดติดตามยังบุลืมกันเนาะยังมีผู้เบิ่งผู้ยังอยู่ก็ดีใจแล้วพ่อแม่พี่น้องหนูว่าสู้เป็นกเบ,บิ่งลูกลานไ่ายคิดไม่เบิ่งเอซีกับทุกคนยังหักมันเดิมเด้อพี่น้องให้กำลังใจกัน<อ>นี่แหละคนเานอาเป็นเนาโบปะบุทิมกันทุกย่ากแต่ต้องดึงกันขึ้นว่าสั้นซะ ทุกถ้าเขาบบดึงกับโบกขึ้นบัได้เอ็มซีทั้งนั้นกันจะถิ่นจะฟ้ากันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งใแมนในเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเน้อเอ็มซีไล่อยู่ดอกโบบายอยู่ใจมีไลยทุกทุกประเทศทุกบ้านทุกเมือง ก็คมุ่งขบใจช่วนกินข้าวน้ำต้มไก่เปี่ยนอบไก่อบก,กุ้งกินพักนี่พักสลรภาพักแข่งค้มกระชุกเบอร์ละพี่น้องก็วันนี้หนาวนะมาข้าวถ้วยนิ่มบัว้ากินข้าวเย็นเบิดก่อนกินเบิดก่นอน ต้มไก่นี่ค่อยตัมากเลยไก่หยาบค่อยมากกินมากแน่สร้า,างความดีทำความดีดีอยากติดกันเนาะไใส่มิตรมูโตคู่จ็ดีละคนเผานอก ี่น้องบ้านนาเศรษฐกินเดี่ยงองไรน้องมีบมดก,กินเดี่ยงกินซุ่มบ่อเนาะไม่พักบอลเดียวกับซิบูมีเด้เห็นเป็นพักหลายวันใครอยู่เพื่อนกับจังสันในครอควรเลยอืมกับจังสันกันอยู่บ้านเูเพือนเ้าอันนี้ดูโกดย์มาได้พี่น้องดูกเช้าโกดยมาติดนี่มันติดสองเช้าแลนะนาะเห็นนางในนอจอดมาเขาก็บุกเข้าหลอกนิดน้อยนะ ดความันมาหมูมักเขามขานบรจาคให้มีหัดเพดบกอน้าขวาก,กา,าก็เปิดหาเพจบูอาปดีป่ผมีหอดเพบุ๊เบรมักเปิดมาคนแอดมาเน้นนะนี่มหมักดูก่อนนะ คนขี้อายใชยเป็นกันยังไงเกิดเดมีการละลายคนยุคเมืองนอกมันจะเป็นแบบนี้แต่ที่น้อยมันจะเข้าครอบเข้าแก่มันจะมีโมลาย์ให้ดู่ามีสองกานนึิตโมูเพิน หมูผู้ดเดียวเนี่ยนี่จะคนเดียวนะ <c ười> การันต์กับหม,มูเอ,อือกนี่คนเดียวหม,มนะูมันมัดติดหมูลายนะไปหันไปไหนก็ไปแต่ช่องคนสามคนนี่แหละมันคนกับอายกันอย่างนอมืมตัว ใส่หมูใส่เสือครั้งน่หนาวละวเดอาห้าเก็บมาบวกมังน้อยไปก่อนเดิมหนาวแต่ว่าโบรานเมนชโนลหรอกนู้นนาวไปใหม่นี่แหละบวกปีหน้าคึ้นฉือบู่ปลูกปลูกกระโบกินใส่ใหญ่ไหมตอนนี้ใช่ไหม ปูนู่ผูนู่เอื่นขค้นใหญ่นะคือปูมนน้อยเนี่ก็บ้านยังให้ขึ้นมันน้อยนะโบขืนเลยปูก็ไรคุ้มโบขืนไม่ค่อยปูนมักกันบววเหลียนนะปูกีดีอร่อยะบขืน นไงก็ไงก็เอาใบใหม,ม้มาปลูกเ้ยบ่เข้นเขินเนี่ยจะเป็นยังไงที่บ้านเช้าจะ,จะกินข้าวเจาะใช่ป่ะหรอ เป็นแน้ช้บอมพี่น้องหนาวยินหัวบอรอยากไอ้็ามันยินมนมนะอยากไอ้น่ะอย่างใดน้อพี่น้องตรงนี้ยอกคือมีมีจิลี่อยู่ <laughs> ไปเวกัเสเซนบอสเ <laughs> มล่าอเล่า ม่ลาวเมื่อไทยเหมือนยำลาวเกี่ยวนอไพยำลาวแล้วบ่เนาะจต่คณเป็นคนลาวหรือคนไทยคนลาวคนลาวอ่ะหลุดลานลาวหลุดลานลาวฮุบลาวคืขจ้เอาฮุบยังสาวใส่นอแล้วสาวคือสวงามนอเบิ้งฮุบลาวน่ะคนสาวเขากระเบนลาวอ่ะแล้วก็สวงามนะสวงามเบ็ดลาวหนึ่งสาวฮุบลาว ตอนยังนุ่มเล่าใส่นอกเข้าไปปลาโพกน้ซาวเล่าก็สิไไ่เดียกันกับเข้าเนี่แหละนาอแต่เข้ากับบูฮู้เพิ่นเดียเอไปเห็นต่ฮูข้ขาวเพิ่นยังน้อยฮู้โพกายเนาะบกว่ากันน้อง่อแม่น้องโทษดในคลิปหกขน้อยห,หันหกบ้างอันสองสามปีผ่านมานี่หละอันหกก็ใช่นะต้องคอยอดูคค้ชบคดเส็ินนะ ตอนนี้นะวตนนีุ้๊บคาเลจไีผู้พายใจผู้พายไหมว่ากันนอกพาแม่เป็นเนาะยังหนุ่มยังสาวบเถาเราดปีชื่อว้เขาไปว่ากันยังเหงานอยู่บวเถาเราพี่น้องเดียับต้นไม้ต้นตอกนะพ่อแม่เป็นน้องเลยคนยังเหงานอยู่บเถาเราบนม กันย่บานท่อจีแบนอยู่เขาจะจีบว่าผู้เฒ่าทุกสิบหาทุกชิบนะหาสิบสี่สิบไปหาสิปก็จะว่าเถ่าแล้วท่านนี้พอมีเจ็ดสิบเขายังคิดงานอยู่เจ็ดสิปปียังคดงานอยู่เี่พี่น้อยังบริะไรยในเ,ยเมืองขนอยนี้ไม่ร้ายคนจยู่แน่ที่ว่าผู้เจ็บชิปคิดงานคนตาา่างชาติ เป็นยังไงอยากเห็ดเขาจะไปอยู่เพื่อนเพื่อนก็เถ้าอยู่เพื่อนมันยังอยู่เรียกน้อยนะเขาทำงานเล้ววันอทิตเขาก็ได้เงินมันพอดีใจไปนิดนึ่งนะเราทำงานนี่นะเขาก็มีโมไม่ขู่ไล่เขาอยู่เพื่อนนี่เทาเต่านหรือนต่เตือนพอดีทุกกระฝาก็แย่ลงไปเห็นเวียกกระมวัน ห้องแยกกันเซซ่าไปอันนี้ก็นเเห็ดจนเฒ่าคนละพี่ดอกเห็ดจนว่ากินได้กันยังเซเห็ดอยู่สบายอย่างตอนไปยังดูบ้านมันจะเจ็บจะโชวเบียดกับโบรักนะสาหัสเนี่ยพ่อใหญ่ด่าสุขภาพถ้าเงื่อนนี่บบได้นะสิป่วยสิเป็นดุ่งโบราณตรงนี้ในเขตเดนยู่บ้าลยังมีไม่เหรอ แล้วทั้นแปลงเป็นแปลงซันก็พักวีกะสื้แปลงท่านแปลงนี่อันนี้มันเบาไหลายเยอะเจ้าเยอะจังนะบัดมือได้จะแบบเวดออกเบี้ยส่วนตัวจะกระเบิดอะไรเลยจะกระเบือไนโตรกระเพาะจะกระบดดอีกแล้วดิอ่ะเป็นยางเป็นย่างบม่ได้กระดีในหนึ่งนอกก็ไม่ได้หรอกอันนี้เฮเบียนโรงงานนี่นายอันเวลามันจอดอยู่อันนั้น ร่างกายแข็งแรงดขีขน้อยนี่เค้นว่าหอดอากาศสิพักผ่อนนะเมื่อยเลยเมื่อยน้ำเพชรเบี้ยแบบ40กว่า40ปีเลยเค้นที่รวมเบิ้ออกหนึง่งเบิได้ออกเกืนอะไรพวกไก่เน้องไก่เนี่ยกินแล้วนะก็จะออกยุดแต่บางคนยังบอกออกการตลอด มาอยู่นี่ก็เศร้าเจ็ดปีเลยเหตุเรียกอยู่นี่อยู่ไอว่าก็เจ็ดปีเหตุวันสามสิบสี่ปีกอยู่ฟอร์ดได้กัปีหนึ่งรวมบัดแต่ยอกนี่กับเพื่อฮอตกินเงินเท่านั้กับคุดีซี่สิบปลายปีบกค่อยง่ายไปใสร็จดอก่อรม่ไปน็น้องทำงานกับเฮ้ตลอ,อด ค้าเหนียวแล้วก็อยู่เกะเนี่ยสิเถ้าเอาจะผู้ช่วยอันโหยสันกาเก่าบริสุทบริอยเห็นหลายคนบางคนกัดจิตหน่อยพี่ใหญ่ติดเข้ามาเชิญอินกับชิจงสิจังบ่ได้บ่ได้ ว wow, ่าเอาดันมดมือได้เห็นได้ก็สิไปมือได้เห็มอได้ก็ข้อผักเขาหาขีดเกงเฮ็ดอยู่บ้านเนัาหมดพี่ไทยเถอะคิดอกกินเก็งเฮ็ดแต่พ่อแม่ไปน,นอขนขะนอนเฮ็ดบดบอเฮ็ดเพาะบอมีนะคนใก่บ้็นการน้ำกันอยาก<ะ>ไปแบบนั้นไดยขะนอน้เจ้าหกเจ็ดเจ็ดสิบนะขจ้ยังเห็ดเมื่อเกิดสิตาแข้ง นี่เด็วจะใส่บล็อกภักมาบบบ,บ,บ,บชุดนำแกงเลยไม่แห้งไม่แห้งเอามาไว้กินรายปีกินเแลวข่าวเย่ยน้นา,นาข่าวที่บแบอกเ่ไหมอยากกินบวบหน บดแท้กินบดช่วยหนึ่งเลยป่บดแทยเอาอะหนามใส่ังไปน้ต้มใส่อยากไปแบบนั้นเลยขนอยลเฮ็ดเป็นฮอนเาื้อตากเมียนมาใส่บล็อกมานวเค็ดบดอาเดินกับภายในมาเก็ดบดเอามาใส่สุกเก็ดบดมันตากแข้งเลย ตั้งแห้งหรือมาแช่น้ำก็เป็นเห็ดบดใหม่ที่เข้าว่าเอาตัวอ่อนได้เอาตัวกำผึ้งโอ้โหกำผึ้มาสุกแันจะเอาอ่อนมาตากมันมันบดดีมันมันเออคิวซิมีมันอยากประยักพึ้นมันอยากเป็นใหม่จังไหนบุกขึ้นข้าวตโอ๊กไปเนี่ย มา,านยามแล้วก็มีเอฟซีอยู่เมืองไทยมูจักกับเพื่อนกันงานเพชรนอกส่งไปให้กินเลยเด้อน, <c oughs> นี่หาเวิันูเพื่นกั <c oughs> เป็นกระบุกาภาคมาเนาะอือ้โหคือเจอเจ๋ออเจอเขอคือสเจ๋อเมูเล่าเลยเขาติดตามคลิปเราอยู่ โทรเาือ่อสาวเ<า>จอเด้อตาเค็ดผักมาให้กินแน่พอได้ค่าหน้ำมกน้ำมันไปหันมานี่เนาะอ,อย่าจะต้องโทรหาเขาทำหมโทรเขาบอกะให้เขาจะกัดเ,เราซึ่งเราจิล้าผักในห้องยอยู่บ่เ้างก็เป็นเรียนเราเก่งกล้ายจิโทรหาอยู่ด้วยงานเพชรออกบุตรออกกั ทานเงินให้เราอ่ะเราพาไปกินเนาะทิ้โทรหายยุติเถื่อนต้งสุดจ่้ยหลายได้เห็ดบุตรต่างเราเนาะนำเห็ดออกกันเนาะ,ะคนหาเห็ดจกะกำบเงมันบ่มีกันให้เราไปซื้อมาต้าแนแห้งให้ แต่พวบ่งว่าเราเราอาีพเาราตรงนั้นหากโกบพออาเกียริารับาฮอนหารก,ก้พอได้ซอยลาวพอจัง,จง้เราผากมาให้กินกัโทรหาลาวคลิป <มา S 2> เขาไม่คิปแบบนั้นนี่เขาก็เป็นเอซีเพื่อนซอยตัวตัวซอยเพื่อนมยได้ครับคนแม่พี่นน้องเพราะว่ากันละทำบุญทำทานนํำกัน กับผู้ไรเนี่ยผู้เราไปหาเห็ดบดไ,ได้เปาเคนบอกเสาเคนบอกเปาเคนบดหรือเสาติ๊กนี่แหละเนาะอ,อันนั้นแม่หนึ่งเอ็ดบนทั้งนี้ก็หลายได้เห็ดบดนอกเห็นดาวแป๋วมานะแม่แม่เอนเอียงนุ่มลืมซื้อลูกสาวเราบ้ามันขึ้นดอกแม่ยัง ูไปเก็บของตัวเรียนอยู่ในป่าหมดนระมาณนั้นเป็นลูกสาวแล้วหรอเมนยูผู้นี้ยนะนะผู้อันผูดเรีนเนยนที่ในไลน์เนี่ยเมนคนจองป่าโอ้ตัวนี้ไลายดีนี่ภาษาอานี่นะเป <c oughs> ่นองานนอกอะไรได้ผู้หายเบืบ่อบ่ถึงจะเอาก็ต้องส่งเงินไปให้เพื่อนก่อนนะ <c oughs> นำเฮ็ดน,นอกกับ พักมาให้กินเนด้อตังแห้งกูแม่เลยจิ้มตัวเราเน,นี่ลนะนังเกยอิอ่มพี่ดอง ินข้าวสาวบุญยามยังกินเบบเฮ้ยบุญเม่นซ้ำลูกเขาบุซับเราตัวไหนเป็ดับกับเอาเลลูกเขาสเท่ากันเป็ซลูกสาวาน้อยพ่อแม่น้องนเจอเองนะลูกสาวกกโอเคพี่น้องอยดีมีแง่ดยคือว่าแป๊บเดียวแป๊บยัง่อูื่อโชคมันดำรวยพี่น้องเอ้ยมากินาาวันาทิตย์กะ กินอาหารเดิมๆแต่ว่าอันของกินบเบิวโ <คน S 2> อ้ไก<ค>่ก็ซื้อมากินบวชซื้อมาโตนึง <laughs> ทิมนะกินเบวชแต่แข้งแต่ขามันกระโตมันทิมได้แล้วบ่ปลาเป็นนี่แหละออปลาใบหิ่งจังไปเป็นมดัดโอเคเด้อพ่อ <laughs> แม่พี่น้องท,ที่ติดตามเอฟซีทุกตัวหน้านเนาะไปใส่มาใส่ให้ตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สกุลนรกตรงปักพกปักหักษาเอฟซีเบิร์ตสุขูสุขคนไปใส่ตลอดปลอดภยัยเอาบ๊ายบาย Bye, pinão!